หมอดังเผยการเสียชีวิตผิงชญาดาอาจไม่ใช่จากการนวด สืบเนื่องจากกรณีการเสียชีวิตของผิงชญาดานักร้องสาวจากค่ายกีตาร์เรคคอร์ดหลังจากไปนวดบิดคอ และเกิดอาการป่วยจนทรุด และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดเพจดังสารสมองกับออ่างจอจานหมอสุรัตน์ของคุณหมอสุรัตน์แสดงความคิดเห็นบอกว่า UPDAT 9 เด็กข่าวคนไข้ที่เสียชีวิตน่าไม่ใช่จากการนวดนะครับเห็นว่าน่าจะมีอักเสบและติดเชื้อเอ็กเรย์ไม่พบมีกระดูกกดสันหลัง กรณีน้องไปนวดแล้วเสียชีวิตคนกลัวจัดใจเย็นนะทุกคนฟังจานก่อน 1. ปกติคน train นวดอาชีพเขาไม่กดจนกระดูกหักแบบนั้น และไม่นวดคอที่มีเส้นเลือด 2. จากเอ็กเรย์กระดูกโดนกดผิดรูปจริงแสดงว่าโดนกดหรือบิดแรงมาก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 แต่ไม่รู้เป็นเหตุจนกดไขสันหลังไหม คราวนี้กรณีนี้เป็นไง คนไม่รู้บอกลาการนวดด่าหมอนวด ใจเย็น การที่น้องมีอาการปวดแบบแปลกๆบอกเลยมีปัญหาไขสันหลังแง่แง่อาจอักเสบ หรือไขสันหลังบวมด้วยซ้ำไม่รู้นวดจนไขสันหลังมีปัญหาก่อนเป็นเหตุ หรือนวดแล้วเพราะมีโรคอักเสบแทรกพอดี จึงให้นวดแรงไปด้วยคือปวดจากไขสันหลังนะโคตรปวดเพราะเป็นปวดเซลล์ประสาทส่วนกลาง central pain syndrome จึงไปนวดซ้ำเรื่อยๆ จะให้วิเคราะห์อาการต่ออาการไหมละ tracking ตำแหน่งและเหตุให้ได้ แบบนี้เรียก hyperalgesia คือเซลล์รับความรู้สึกทำงานผิดปกติ จะสร้างการปวดเองนะมักจากการอักเสบ จึงปวดไม่หายสำคัญคือเมื่อปวดมากก็จะให้หมอกดให้แรงที่สุด จึงเป็นแบบที่เห็นนะเฮ้ยหมอแรงแรงส่วนหมอก็น่าตามใจจัดเต็มที่ กรณีมีโรคอื่นแทรกด้วยอาจมีโรคการอักเสบ NMO Neuromyelitis optica ก็เป็นได้ทำให้ปวดทนไม่ได้ต้องนวดให้แรงเพราะหากนวดแรงสมองจะรับความรู้สึกแรงกดจากนวดทำให้ความรู้สึกเจ็บจากสันหลังไม่ผ่านเจ้าตาม gate control theory ประตูความปวดรับได้ความรู้สึกเดียว เหมือนคนปวดหัวลองเอามือต่อยหน้าแรงๆสิหายปวดหัวปวดหน้าที่โดนต่อยแทน อีกอย่างปวดต่อมาลงมาถึงราวนมระดับ T4 ต่ำกว่าที่ไขสันหลังตรงคอมากคล้ายมีการลามลงมาแต่ถ้าหมอนวดบ้าระห่ำขนาดนวดให้คอหักไปเลยนี่ก็บ้าเกินไปไม่เคยเห็น แต่ถ้าเกิดจริงเข้าคุกแน่ๆไปหักคอเขา เอาว่ากรณีนี้ไม่พิสูจน์ทราบอะไรเป็นไก่เป็นไข่ หมอบางคนแบบสรุปความก็ด่ากันไป แต่ใจเย็นนะเด็กหมอนวดไทยตกงานกันซวยเฉยที่ดีๆเขาก็มีเยอะแยะ ส่วนเหตุเสียชีวิตไม่น่าใช่จากไขสันหลัง โดยตรงปกติรอยโรคไขสันหลังอาการเป็นต่ำจากรอยโรคที่คอนมาไม่ขึ้นไปที่สมองน่าจะเสียจากภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่เกิดจากนอนติดเตียงทำไมอจะรู้เรื่องนวด อะ 7 ปีที่แล้วเป็นหัวหน้าศูนย์แพทย์แผนไทย และผสมผสาน TTCM คณะแพทย์มช.ไงล่ะน้องชายก็ปอโทแผนไทย และอจากก็เป็นอจหมอสมองที่คิดหน่อยวิเคราะห์หน่อยไม่งั้นผิดทางหัวจะปวด เท่านี้แหละยังไงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอจสุรัตน์นะ